สวัสดีค่ะ พบกับเช้าวันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคม 2568 นะคะ ช่องพระดีดีค่ะ EP ที่ 87 นะคะ วันนี้ก็มีแบ่งปันนะคะ เป็นชุดพระสมเด็จนะคะ สวยๆ พร้อมกรอบนะคะ แบ่งปันองค์ละ 300 บาทนะคะ สนใจองค์ไหนก็คือปิดตามหมายเลขแล้วก็โทรตามเบอร์โทรได้เลยค่ะ มีแบบเก็บปลายทางแล้วก็มีแบบโอนนะคะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ ทุกรายการ มาเริ่มที่องค์ที่ 1 นะคะ นี่นะคะหมายเลข 1 นะคะ เนื้อหาสวยๆเลยนะคะ แบ่งปัน 300 บาทค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นชฎานะคะ หมายเลข 2 นะคะ เป็นเนื้อแตกลายสวยๆนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นร่องแบบนี้เลยนะคะ หมายเลข 3 ค่ะ เม็ดแดง เม็ดเขียว เม็ดเหลือง เม็ดดำนะคะ มวลสารชัดๆนะคะ ได้ไปพร้อมกรอบนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นขั้วโตค่ะ หมายเลข 4 ค่ะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นเจ้าสัวค่ะ หมายเลข5ค่ะ นี่นะคะ ด้านหน้าก็จะมีเป็นลงรักนะคะ แห้งๆนะคะ ไปนะคะ เป็นหมายเลข6นะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ หมายเลข6ค่ะ หมายเลข6นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลข7นะคะ หมายเลข7ค่ะ เนื้อจะออกเป็นอมเทานะคะ ข้างหลังก็จะเป็นขั้วโตนะคะ 2 4ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลข8ค่ะ หมายเลข8นะคะ หมายเลข8ก็จะเป็นขวโตนะคะ 2 4นะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข9ค่ะ สมเด็จสวยๆนะคะพร้อมกรอบนะคะองค์ละ300บาทนะคะ หมายเลข9ค่ะ เนื้อก็จะเป็นอม เขียวอมเหลืองนะคะอมขาวนะคะ10ค่ะ หมายเลข10นะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข11ค่ะ หมายเลข11นะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข12นะคะ หมายเลข12ค่ะ นี่นะคะข้างหลังนะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข13นะคะ13ค่ะ นี่นะคะคาบไข่นะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข14นะคะ14ค่ะ หมายเลข14นะคะ ต่อไปนะคะเป็นองค์สุดท้าย หมายเลข15นะคะ หมายเลข15ค่ะ หมายเลข15องค์สุดท้ายนะคะ ค่ะก็หมดแล้วนะคะสำหรับเช้าวันเสาร์นะคะที่19นะคะสนใจองค์ไหนก็คือปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะมีปลายทางแล้วก็มีโอนนะคะจัดส่งให้ฟรีทุกรายการค่ะ ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปนะคะในวันถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ